วิธีล้างคาวปลาช่อนไม่ให้มันคาวก็นี่ครับ แป้งมันครับนี่ลงไปเลย นี่ครับ นี่ครับล้างคราบคาวปลาช่อน จะไม่มีคราบคาวนะครับ มันสิบ่มีคราบคาวนะครับ พี่น้องต้องเอาแป้งมันใส่นะครับ ก็ขยำขยำล้างดีๆขยำเสร็จแล้วก็ล้างน้ำออก เปิด นี่นะครับ นี่ครับล้างแล้วพอ เอาน้ำออก นี่ครับสะอาดไม่มีมันเลยหลังจากล้างแป้งมันออกแล้วก็ ล้างด้วยเกลืออีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ เกลือ ล้างด้วยเกลืออีกทีนึง ล้างด้วยเกลือเสร็จแล้วก็ล้างออก นี่ครับ ดูหน้าตาตอนล้าง เสร็จแล้วจากแป้งมันกับเกลือ